สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะ วันนี้มาถึงคิวของ Samsung Galaxy A50 กันบ้าง A Series เปิดตัวมาเพียบเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารีวิว Samsung Galaxy A30 ไปแล้วด้วย ทีนี้ก็เลยมาถึงคิวของ A50 กันบ้าง ที่สำคัญหลังจากนี้ไปนะคะ เราจะมี A70 A80 มารีวิวให้ชมด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยขอรีวิวก่อนเลยนะคะสำหรับ Samsung Galaxy A50 เพราะว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่คุ้มมาก ราคาเกินหมื่นมา 1,000 บาทก็คือหมื่นนิดๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าได้อะไรที่คุ้มแบบจัดเต็มเรียกว่าไม่กักเลยสำหรับรอบนี้นะคะ เอาง่ายๆ คือถ้าใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่ 1 เลยอยากได้สเปคที่เอามาใช้ในเรื่องของความบันเทิง คืออยากได้โทรศัพท์มือถือจอสวยทัชดี ที่สำคัญก็คือสามารถใช้งานรวมๆทั่วไปไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียการเล่นเกมนะคะ รวมทั้งตัวกล้องที่สามารถใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างโอเค ตัวนี้เอาไปเลยตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะคะ ในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปโดยรวมนั่นเองเนาะ ขอพูดอย่างแรกก่อนนะก็คือในเรื่องของสเปค คือจากที่แอมลองใช้งานมาแล้วก็ลองถือลองสัมผัสดูนะคะ ตัวนี้เป็นโทรศัพท์มือถือที่ให้แบตเตอรี่มาเยอะนะ ให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมป์แต่แอมก็งงว่า เฮ้ยแต่ 4,000 มันจำเป็นต้องเบาขนาดนี้เลยเหรอ จริงๆอะแอมอะไม่รู้จะอธิบายความเบาของเครื่องนี้ยังไงนะ คือมันเบามาก อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปที่หน้าช็อปแล้วลองไปถือดูจะรู้สึกเลยว่า feeling ของการถืออยู่ในมือของตัวนี้เป็น feeling ที่โอเคมากๆ แล้วก็ถืออยู่ในมือนานๆ ไม่รู้สึกว่ามันหนักค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องบางแล้วก็เบามาก ที่สำคัญดีไซน์ของตัวนี้มันสวยขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะ รุ่นก่อนๆหน้านี้มันจะไม่ใช่วัสดุที่ใช้แล้วดูพรีเมียมขนาดนี้ รอบนี้ A Series ออกแบบมาได้ดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะ ฝาหลังนะคะมีการเล่นเฉดสีที่ต้องบอกว่ามันเป็นสีออกลุ้งๆอ่ะ คืออย่างตัวสีดำที่แอมได้มานะคะ ถ้าเราลองพลิกดูเราจะเห็นเลยว่ามันสะท้อนเล่นไฟเป็นสีลุ้งดูสวยดูแบบ เอาจริงๆมันไม่ได้ออกแนวพรีเมียมนะ แต่มันออกแนวแบบดูเท่ๆ หรือไม่ก็ดูเปรี้ยวๆ อย่างสีนี้ก็ดูเปรี้ยวไปอีกแบบนึง สีขาวก็ดูสวยเป็นอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่าทั้งสองสีคือสะท้อนเป็นสีรุ้งคล้ายๆกันเลยคือสวยมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดจอที่ใหญ่มากๆนะคะ จอ 6.4 นิ้ว แต่จะไม่ใหญ่สุดๆแบบรุ่นพี่เขานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ใช้จอ Infinity U นะคะ จะมีตัวเดียวที่จอเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะ ก็คือในรุ่นที่เป็น A80 เนาะ ตัวนั้นจะใช้เป็น New Infinity นะคะ ใน A Series นั่นเอง ที่เหลือก็จะเป็น Infinity U แบบนี้หมดเลยนะคะ ก็คือ B Notch เป็นตัวกล้องแบบนี้ แล้วก็แอบมีลำโพงข้างบนตรงนี้นิดนึงนะคะ ในเรื่องของหน้าจอพูดกันอีกรอบนึงก็คือจอที่ใหญ่จอเป็น Infinity U แล้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับจอที่เป็น Super AMOLED ฉะนั้นสีสันสวยงามคมชัดชัดเจนคือสีจอเป็นสีที่ดีมากๆ คือมันชัดมาก มันชัดจนมันแบบ มันชัดขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบใช้งานเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันชัดมาก มันชัดเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คือชัดมากจริงๆนะสำหรับจอตัวนี้ แล้วก็พอเอามาดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่แอมบอกไปว่าสามารถดูแบบ L1 ได้นะคะเราก็เลยดูเพลินๆ มันเห็นความแตกต่างเหมือนกันนะ ถ้าใครที่ชอบดูหนังอยู่แล้ว ใครที่เป็นคอ Netflix อยู่แล้ว แอมคิดว่าตาของเขาว่าสามารถแยกได้ว่าเฮ้ยความแตกต่างระหว่าง HD กับ Full HD มันต่างกันยังไงนะคะ เอามาเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าดู YouTube ดูหนังฟังเพลง ค่อนข้างโอเคสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของการใช้งานลำโพงแอมว่าลำโพงเขาดังนี่นะลำโพงดังแบบดังๆเลยอะแต่ว่าเสียงลำโพงนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบอีกทีนึงแอมว่าสำหรับตัวแอมแอมว่ามันโอเคแอมไม่ได้ติดเรื่องลำโพงอะไร เพราะว่าแอมเอามาดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยแอมไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องลำโพงเท่าไหร่ใส่ใจเรื่องหน้าจอมากกว่านะคะสำหรับตัวนี้
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจพวกเรานะคะ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันในเร็วๆนี้
นอกจากเรื่องของดีไซน์โดยรวมแล้วนะคะ เรื่องของการใช้งานอื่นๆ อย่างเช่น สแกนลายนิ้วมือ สแกนหน้า ตัวนี้คือให้มาครบจบเลยในเครื่องเดียวนะคะ สามารถสแกนใบหน้าได้ ยกมาสแกนใบหน้าได้เลยเนอะหรือว่าสแกนลายนิ้วมือก็ได้ แต่ว่าสแกนลายนิ้วมือแอมต้องบอกก่อนว่ามันสแกนยากนิดนึงแหละ ยากเลยอะ่ะ ก็คือพอกดไปอ่ะมันต้องหาองศานิดนึงที่จะให้เราสแกนติดนะคะ ฉะนั้นแอมเลยอยากแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อ Samsung Galaxy A50 มาแอมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวกระจกที่เป็นกระจกกันรอยหรือเปล่า หรือว่ามีแค่ฟิล์มอย่างเดียว ยังไงก็แล้วแต่แอมแนะนำว่าให้ติดเป็นฟิล์มดีกว่า เพราะว่าถ้าเราติดฟิล์มมันน่าจะสแกนได้ง่ายกว่านั่นเองเนอะเพราะว่ากระจกมันจะมีแบบชั้นหนาๆนิดนึงอะแค่ฟิล์มปกติมันก็กดยากแล้วนะคะ แนะนำว่าติดเป็นฟิล์มน่าจะโอเคมากกว่า การสแกนลายนิ้วมือนะคะเป็นแบบ optical จะไม่ได้ใช้เป็นอัลตราโซนิกเหมือนกับในรุ่นพี่เขาที่เราเห็นกันในรุ่นที่เป็น S10 นั่นเองเนาะอันนี้เป็น optical สแกนกดลงไปบนหน้าจอนั่นเองค่ะ นอกจากดีไซน์หน้าจอด้านหลังตัวเครื่องนะคะมาถึงตัวพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างเนาะพอร์ตการเชื่อมต่อตอนนี้แอมมองว่าใครๆก็อยากได้พอร์ต USB Type C นะคะตัวนี้ก็ใส่มาให้เช่นเดียวกันใส่ USB Type C มาให้นะคะแล้วก็รองรับการชาร์จไวด้วยชาร์จไวอยู่ที่ 15 วัตต์นั่นเองฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าแบต 4,000 อยู่จะใช้เวลาในการชาร์จที่แบบค่อนข้างนานนะคะเพราะว่าตัวนี้มีอะแดปเตอร์ชาร์จไวมาให้ในกล่องตัวเครื่องรองรับการชาร์จไวค่ะ ในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากได้โทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปทั่วๆไปโอเค ถ่ายรูปเซลฟี่แล้วสวย ตัวนี้คือถ่ายรูปทั่วไปง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่อ่ะ skin tone ของเขาค่อนข้างดี ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 25 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลังเช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็คือให้ความละเอียดของกล้องหลังมาอยู่ที่ 25 ล้านพิกเซล เขาจะมีกล้องที่เป็น Ultra Wide มาให้ด้วย เราสามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวสุดท้ายก็คือกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็น Depth Sensor นะคะ ช่วยในเรื่องของการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองเนาะสำหรับเรื่องของการใช้งานแอมไล่จากโหมดของกล้องหน้ากันก่อนนะคะ กล้องหน้าตัวนี้โหมดการใช้งานมันจะไม่ได้เยอะมากๆ แต่คิดว่าโหมดที่จำเป็นเขาก็ใส่มาให้แล้ว อย่างเช่น Live Focus เนี่ยเป็นเรื่องของการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอที่เราสามารถปรับรูปแบบการเบลอได้ ว่าเราอยากได้เบลอมากเบลอน้อย แล้วในเรื่องของการเบลอเส้นผมผู้หญิงอ่ะเป็นเรื่องที่เบลอยากมากๆเลยนะสำหรับกล้องหน้าชัดหลังเบลอจากกล้องหน้านะคะ แต่ว่าตัวนี้ทำได้ดีแอมอยากให้ดูจากรูป แล้วก็ดูบริเวณเส้นผมของแอมนะคะ ว่าเขาเบลอได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ ส่วนใครที่ไม่อยากถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ แล้วก็อยากถ่ายรูปในโหมดปกติที่ชัดทั้งหน้าทั้งหลัง แต่ว่าได้ผิวได้ skin tone ที่มันดูดีดูเนียนนิดนึงก็กดไปที่โหมดของการถ่ายรูปภาพปกตินะคะ ถ่ายรูปภาพปกติเนี่ยเราก็สามารถปรับความสว่างได้นิดหน่อย แต่ว่าปรับอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็กดถ่ายแอมว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยที่เซลฟี่น่าจะชอบเนาะแต่ว่าถ้าผู้ชายที่ไม่ชอบความเนียนมากๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้มากจนเกินไปนะ มันโอเคแล้วสำหรับการใช้งานนะคะ ส่วนตัวของแอมแอมว่ามันโอเคนะดูจากรูปตัวอย่างก็ได้นะคะ ทีนี้วิดีโอกล้องหน้านะคะวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ skin tone ที่ค่อนข้างดีเช่นเดียวกัน คือจะเกลี่ยผิวให้ค่อนข้างเนียนนิดนึงเนาะคือตัวนี้ในรุ่นของ A Series อ่ะมันจะแอบเน้นในเรื่องของการยกโทรศัพท์มือถือมาใช้ในเรื่องของการทำไลฟ์วิดีโอคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าต่างๆนะคะ กล้องหน้าก็เลยจะออกเนียนและน่าจะถูกใจผู้หญิงนิดนึงเพราะว่าถ่ายวิดีโอแล้วก็สวยด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ความละเอียดสูงสุดที่สามารถถ่ายได้ในวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ Full HD นั่นเอง นอกจากลูกเล่นของตัวกล้องหน้าที่ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็กล้องวิดีโอนะคะ มันจะมีตัว AR emoji ให้เราเล่นนะคะ ก็มี AR emoji ที่สามารถสร้าง character ของตัวเราได้ หรือว่าจะถ่ายเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์เนี่ยเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะนะคะ มีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะแยะมากๆ เอาไว้ถ่ายแล้วก็กดส่งให้เพื่อนได้ด้วย สำหรับตัวกล้องหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับเลนส์ 3 ตัวอย่างที่แอมบอกไป ทีนี้สิ่งที่มันเพิ่มเติมทำให้รุ่นเล็กอ่ะมันถ่ายรูปสนุกมากขึ้นก็คือการใส่เลนส์ Ultra Wide เข้ามา มันก็เลยได้มุมมองที่มันกว้างขึ้น โหมดจริงๆ โหมดการใช้งานจะค่อนข้างคล้ายกับกล้องหน้า คือมีโหมดที่ถ่ายรูปภาพปกติ เขาก็จะมีตัว AI ที่เป็น scene เนี่ยคอยวิเคราะห์ว่าเราถ่ายวัตถุอะไรบ้าง มาช่วยให้การถ่ายรูปมันง่ายขึ้น แล้วก็โหมดที่เหมือนกับกล้องหน้าอีกอันนึงก็คือ Live Focus Live Focus ของ Samsung เราก็จะรู้เลยเนอะว่ามันคือการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ มีโหมดที่เพิ่มเข้ามาด้วย นั่นก็คือโหมด Pro นะคะ โหมด Pro ตัวนี้เนี่ยจะปรับการใช้งานอะไรไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ ปรับ white balance ได้ ปรับ ISO ได้นะคะสำหรับในเรื่องของการใช้งานเนาะ จากที่แอมลองใช้งานตัวกล้องมานะคะ การเพิ่มโหมด Ultra Wide เข้ามาให้ มันทำให้การถ่ายรูปสนุกมากขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ skin tone ของตัวนี้มันได้ skin tone ที่ถ่ายในที่ที่เป็น เวลากลางวันหรือว่าแสงปกติค่อนข้างดีมากๆ ส่วนตัวแอมชอบนะคะ แล้วก็เวลาที่เรายกกล้องขึ้นมาใช้งานใช่ไหมคะ มันเลือกจุดโฟกัสค่อนข้างไว แล้วก็รู้ว่าเราต้องการที่จะโฟกัสอะไรอย่างแบบยกขึ้นมาแล้วเจอคนอ่ะจะโฟกัสทันทีจับที่คนตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะเลื่อนกล้องไปทางไหนอ่ะตัวโฟกัสของเขาโฟกัสไวมากจะจับเข้าหาคนรวดเร็วว่องไวมากๆเนาะ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานวิดีโอนะคะ วิดีโอตัวกล้องหลังของเขาเนี่ยสามารถถ่ายสูงสุดอยู่ได้ที่ระดับ Full HD นะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกมุมความกว้าง แล้วก็มุมปกติได้ด้วยเหมือนกับการถ่ายรูปจากกล้องปกติที่เป็นกล้องหลังเลย ทีนี้โหมดที่เพิ่มเข้ามานอกจากนี้อีกเนี่ยก็จะมีเป็นโหมด Slow Motion แล้วก็ Hyperlapse นั่นเองค่ะ ในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ คือแอมต้องบอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกมได้แบบไม่กักเลยปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Samsung ในรุ่นที่แบบสูงๆอ่ะบางทีอ่ะมันแอบเล่นเกมไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าในรุ่น A Series ที่ทำออกมาใหม่รุ่นนี้ตั้งแต่แอมลองเล่น A30 อ่ะคือก็เล่นได้ เล่นเปิด frame rate สูงด้วยนะคะ A50 สามารถเปิด ROV frame rate สูงได้เช่นเดียวกัน สเปคของเขาเนี่ยจะใช้เป็น CPU Exynos 9610 นะคะ RAM 6 ROM 128 ก็คือจัดเต็มสเปคมาให้แบบเต็มที่เลยเนาะ แต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงราคาที่เป็น 11,000 นะคะ จะคาดหวังให้ performance มันสูงแบบรุ่นตัวท็อป Samsung Galaxy S10 S10 Plus อะไรแบบนี้ก็น่าจะทำไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมทั่วๆไป ที่เราคาดหวังว่าสเปคของเขาควรจะต้องเล่นได้ มันทำได้ดีเกินคาดขึ้นไปอีกนะคะ ในเรื่องของการเล่นเกม ROV อ่ะพอเล่นเล่นไปสัก 2-3 เกม frame rate เนี่ยมีแกว่งๆบ้างนะคะ ก็คืออยู่ที่ 55 56 57 58 59 60 ประมาณนี้ไม่มีลงไปต่ำมากกว่านี้นะคะ ก็คือแอมถือว่ายอมรับได้แล้วก็โอเคสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเองเนาะการเล่นเกมถามว่าเครื่องมีร้อนไหมมีร้อนบ้างนะคะ ก็คือรู้สึกว่าอยู่ในมือโอเค มันร้อนแหละเราสัมผัสได้นะคะ ร้อนทั้งตอนเล่นเกมแล้วก็ตอนใช้กล้องนานๆนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบจีถึงขนาดว่าแบบหุยตกใจอะไรแบบนี้นะคะ ก็ปิดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรสำหรับตรงนี้เนาะ ส่วนสุดท้ายนะคะคือแบตเตอรี่แอมก็พูดไปแล้วเนาะว่าให้แบตเตอรี่มาเยอะแบบจุใจเลย แล้วก็รองรับ fast charge 15 วัตต์ด้วยนะคะ ส่วนราคาของตัวนี้ที่บอกว่า11,000นิดๆเนี่ยก็คือ 11,490 บาทนะคะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มมาก คือตอนแรกคิดไว้แล้วว่ามันน่าจะทำราคาออกมาแพงกว่านี้ แต่ว่าพอเปิดราคามาแล้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์สำหรับทุกสิ่งที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นจอสวยนะคะ แล้วก็รองรับ USB Type C แบตเยอะ เครื่องบางเบาถือใช้งานง่าย แอมว่าโอเคแล้วสำหรับการใช้งานโดยรวมของ Samsung Galaxy A50 นั่นเองสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากอ่านรีวิวฉบับเต็มๆของตัวนี้นะคะ เข้าไปดูกันได้เลยที่เว็บไซต์ของเรานะคะ www.specphone.com ยังไงเดี๋ยวแอมนะคะ ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้channel ของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ